ไปแล้วบ่แพ้อีก ตา แล้วตอนนี้ลงเพิ่นแล้ว โอ้ นี่เอาทั้งนั้นก่อน โอ้ใหญ่แท้ มีได้น้อยนะหั่นน่ะ
มีวานให้หึงแล้วมันสเต็กให้อยู่บ่
ลูก เฮ้ยน้อยเท่านี้กระแตะให้แหละ
ปลาตัวแท้
บึ้งหางวีมันบึ้งเลยการเลยทุกคนเลย ตับคนโอ้
ว่านเธอละ
คือดังหูเก่งกันลงแล้ว
ขอเก็บป่าได้ตาเอ้ย มันเลยไม่ได้ผู้เก็บป่าเดี๋ยวเราอยู่ทางเทิงเออ
ทางหน้าฮะล่ะครับ
เอาอยู่บ่นี่
เอาเลย
ถึงจะบ่ถึงบ่
เฮิงนั่นแหละ
ได้การหวัดเนี่ยนะเดี๋ยวเฮอมันอยู่ซะก่อน นี่โอ้มีอันเนี่ยโอ้ย
เว้ยแค่เต็มที่แล้วไม่กระตา
เอาไปฟดเลยฟดเลยแม่จะบอก
หัวเขามัน
แม่
ลูกไพ่นะไพ่นะ
ไฟ
เอาไหมลงไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมึงก็ลงแล้วลงมึงกระโดดน้ำเดือดเลย
ฟ้าเงินเลยนะ
เพื่อละเก็บปลาซะ
ว้ายกระเฮินมาเก็บแล้วเนาะกูลูกเป็นกูเป็นเงี้ยวก่อน
ถอดทรงก่อน
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
ว่าเงิน20 บาท
ตะพุดจะโจด
ปีนึง เนี่ยพอลืมแล้วตาเงิน20 บาทที่นี่นะ ตา
ครับครับครับ
นี่จะเนี้ยโอ้ย
เอามาพี่เอามาไว้อยู่แต่กระเป๋าโน่มพี่ก็ได้
เดี๋ยวนี่นี่นี่พอแล้วไปนี่ฟ้า
นี่
พอที่ไปทางนี้นี่ เบิ่งเด้อ
โอ้ทำเลย โอ้โหให้ตายเอาตกไปเอาไป ไพ่เลยตาไพ่เร็วไพ่เร็วนะ ตัวเลย
บอกน้ำทาง
เห็นไฟในรายการเห็นไฟนะเมเลยล่ะ เด็กปัญหาน้ำเนาะ
เลิกอยู่เลยครับ
พอดีพอดีน้ำครับ
โอ้ขี้ตมหลายผู้ไพ่เลย
โอ้น้ำเขายังไม่ได้เงิน
กินแมงมาได้
ยังน้อยแค่
ของกู
เอามาหลายๆอันได้ไหม
ของมึงอยู่ตรง อันนี้ไงบนมึง
มันยังไม่ได้เงิน
นี่ ว่าเรามาตาว่าไม่ต้องเอาได้อยู่ครับถุงนี้
ตรงนี้ทั้งหลายยังอยู่รถบ่
บ่
โอ้นั่นละตัว
นี่ตามาของกัน
เลิกเลิกเนี่ย
ของกัน
มึงแกถูกมันอ่ะนะโทษนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาแบบ
โอ้น้ำ เลิกขนาด
กันน้ำได้สบายหน่อยเนาะ
ครับ10 เมตร
ก็เห็นน้ำใสเห็นเลยป่า
โอ้ ถอนให้
มันก็คือถอดเสื้อแล้ว
น้ำเลือกโคตร
ถอดเสื้อว่า
เลิก ได้อยู่เฮตะ
มาคอยนะเก็บกระดาษตรงนั้นเฮ้ยโอ้ตะลุกนั่นก็พูด
มามองนี่ตะ มันกันไหว
จะเข้าเบิ่งบ่เนาะ
น้ำเลิกขนาด
พูดบอลอะไรเป็นนี่กับปู
เป็นลูกงูมันจะได้
บ่ว่าอันมึงนะเข้าหูเลยตอนนั้นนะมันป่ามันขี้ข้าจะได้กูเห็นว่ะ
มองนี้ก็มองแถวๆนั้นนะ
เข้าว่านไหนมาฟังเอา บ้านกลางมาได้
มองนี่ตาไปมันให้เลยนี่
ว่าเราฟัง
น้ำเลือกไงน้ำเลือก
เอาไม่ได้เขามันเลือกโดนรับมาหลอกก่อน
อันงมเถอะพอจะได้เห็นปลาพดเลยนะ
น้ำลึก
ป่าบักขี้ทุยนี่
ปลาลูงนะปลาลูงตัวนั้นล่ะ
มันน้ำลึกเอาไม่ได้
โอ้ โอ้ไม่ได้แต่ นี่ด้วย ถอดหมวก
เนี่ยโมกดิเสมอ
โอเคได้
เอาขึ้นสิ
เอามาดึกมา
กินเหล้าให้เมย
มองนี่ว่าไม่แต่ มันโง่ผืนนี้มันให้
อยู่ทางนอกก็ได้จับแต่ว่าเอาไม่ได้
ไม่ได้อันปลาหลวงอันเตือน
โอ้ยคอใหญ่อยู่
เห็นอยู่ครับ
อยู่นี่ต้องแหเอา
ปลามันได้อยู่ แต่ถ้าเรางมเอาได้บ่
ปลามันก็มีแหเฮามันต่ำอยู่
ไม่หายใจนะ